ยิ่งยงฟาร์มควายงามจังหวัดร้อยเอ็ดกำลังพาเจ้าเงินดีออกไปโชว์ตัวค่ะ ในพิธีเปิดงานมหกรรมประกวดควายใหญ่ควายงาม สามพัน โบกครั้งที่หนึ่ง ภายในลานอเนกประสงค์ องค์การบริหารส่วนตำบลโพไซ อำเภอโพไซ จังหวัดอุบลราชธานี
อ่ะขอเสียงปรบมือให้เงินดีหน่อยครับ
ควายงามมอควายงามมอ คนสูงงามมอเอามาผมก็ดังๆอีกวันนึง ออกดีข้างด้วย
อีกครั้งเลย มาแล้วนะครับ ใช่ครับใช่ใช่
เที่ยวกรุงเทพเที่ยวกรุงเทพ
ครับโกอินเตอร์มาแล้วนะครับอ่ะขอเสียงปรบมือให้เงินดีหน่อยครับ
การปรากฏตัวของเจ้าเงินดีครั้งนี้ได้รับความสนใจจากกลุ่มผู้ร่วมงานค่ะ หลายคนต่างตื่นเต้นนะคะ ที่ได้ใกล้ชิดกับควายยักษ์อย่างเจ้าเงินดี เจ้าเงินดีเป็นควายที่มีกระดูกโครงสร้างใหญ่ มีเล็บหนา วงเขาเปิดกว้าง มีหลังตรง ลำตัวยาว ลำคอใหญ่ กล้ามเนื้อดี มีท้ายที่กลมสวย เจ้าเงินดีเกิดวันที่ ยี่สิบเก้า สิงหาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ ในวันที่ถ่ายทำเงินดีมีอายุ ห้า ปีนะคะ เจ้าเงินดีคือควายที่มีสายพันธุกรรมชัดเจน สามารถสืบค้นได้ทั้งสายพ่อและสายแม่ ประวัติของเจ้าเงินดีเป็นควายที่เกิดจากการผสมกันระหว่างเจ้าพันล้านกับแม่บุญส่ง ที่คอกของเสี่ยเฮง จังหวัดอุทัยธานี ปัจจุบันเสี่ยเฮงเลิกเลี้ยงควายไปแล้วนะคะ เสี่ยเฮงเคยเป็นเจ้าของทั้งเจ้าพันล้านแล้วก็แม่บุญส่งค่ะ ต่อมาราวๆปีพศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เสี่ยดำช่างทองฟาร์มจังหวัดมุกดาหารไปขอแบ่งแม่บุญส่ง พร้อมกับลูกที่เดินตามมานั่นก็คือเจ้าเงินดี มาอยู่ที่ฟาร์มในจังหวัดมุกดาหาร
ต้นกำเนิดบุญส่งเนี่ยก็คือว่าควายตัวแรกที่ผมซื้อคือผมซื้อไอ้เงินแท้ไอ้เงินแท้คือจะเป็นลูกแม่บุญส่งกับป๋าเงินแล้วทีเนี้ยเอ๊ะมาอยู่กับผมตอนนั้นผมซื้อราคา สี่แสนเก้าหมื่น เมื่อหกปีที่แล้วครับห้า ห้าแปด ห้าเก้าประมาณเนี้ยมันเป็นควายที่ใหญ่ครับแล้วทีนี้เอ๊ะเราก็มองว่า เอ๊ะไปเอาแม่มันมาดีไหมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ พอเสร็จปุ๊บผมก็เลยทาบทามพี่เฮง บอกว่าพี่เฮงเนี่ยผมอยากได้แม่มัน แล้วทีเนี้ยเขามันจะแบบแปลกๆครับ เขาชี้ขึ้นกับเขาชี้ลงล่าง เหมือนแบบมันมันหนุนดวงให้คนเลี้ยงอะครับ แล้วทีเนี้ยเสร็จปุ๊บผมก็เลยขอซื้อต่อพี่เฮงในราคาตอนนั้นห้าแสนห้ามันก็เลยมีลูกติดมา ก็คือเป็นเงินดี เงินดีก็คือจะเป็นลูกแม่บุญส่งกับไอ้พันล้าน เหล่าพันธุกรรมเงินดีก็เลยเป็นเหล่าที่เหล่าอุทัยลึก ครับ แล้วทีเนี้ยบวกทั้งพ่อทั้งแม่เขา ออกก็เลยออกมาเป็นตัวเขาอะครับ
เจ้าเงินดีมีอายุราวๆสิบสองเดือนนะคะ เสี่ยดำก็ส่งต่อให้กับเซียนเป็ดเซียนไก่ จังหวัดร้อยเอ็ดนำไปเลี้ยงให้คล้ายๆกับการฝากเลี้ยงค่ะ พอเจ้าเงินดีเริ่มได้อายุ บินบรบือจากควายงามฟาร์มดอนมหาจังหวัดมหาสารคาม ก็ไปขอแบ่งแม่ควายมาพร้อมกับเจ้าเงินดีค่ะ โดยเสี่ยดำช่างทองฟาร์มตีราคาของเจ้าเงินดีคือ เจ็ดหมื่น บาทนะคะ
ตอนแรกอยู่กับผมตอนนั้นก็คือไม่โตนะครับ ไม่โตผมมองว่าเอ๊ะทำไมควายตัวนี้แบบ ทั้งๆที่เงินแท้พี่พี่ชายมันโต แต่ เงินดีทำไมไม่โต พอผมแบบ ดูสักพักหนึ่ง ก็เลยแบบเอ๊ะบินมาซื้อให้ผมหน่อย บินก็มาซื้อในราคาเจ็ดหมื่นนะตอนนั้นนะครับ บินซื้อไปเจ็ดหมื่นแล้วก็ไปต่อเรื่อยๆก็ได้ยินข่าวว่าบินขายไปแสนสอง
จากนั้นปอสมัยฟาร์มจังหวัดอุบลราชธานีก็ไปขอแบ่งเจ้าเงินดีจากบินบลบือค่ะ โดยบินเปิดไปในราคา หนึ่งแสนสองหมื่น บาท
ตอนนั้นก็ไปได้มาจากเสือเสือดำมุกดาหารครับซื้อมาสองตัวครับซื้อ แม่พารวยแล้วก็เจ้าเงินดีนี่แหละครับซื้อซื้อมาจากเสือดำมันซื้อมาควบกันมันมันมันเป็นเป็นแม่ท้องมาด้วย แล้วก็เจ้าเงินดีมาด้วยแต่แต่เจ้าเงินดีตีในราคามาเจ็ดหมื่นบาทครับ เจ็ดหมื่นก็เลยมาเลี้ยงอยู่ประมาณ เดือนจะสองเดือนเดือนอยู่หรอกสองเดือนนี่แหละประมาณนี้ ก็เลยได้แบ่งปันไปให้ พี่พี่สมัย อยู่ที่อุบลนี่แหละ ไม่เคยเจอกันเลย มีแต่โทรศัพท์คุยกันอย่างเดียวแล้วก็ตกลงซื้อไปคู่หนึ่ง แต่แต่ตีเจ้าเงินดีไปแสนราคาแสนสองหมื่นบาทในในในยุคนั้นนะครับ
ยิ่งยงจากยิ่งยงฟาร์มไปเจอเจ้าเงินดีในงานประกวดกระบือชิงถ้วยพระราชทาน สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ในงานมหกรรมกระบือแห่งชาติครั้งที่ ยี่สิบสี่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จังหวัดสกลนคร
พอดีมันมีงานประกวดควายที่สกล น้องชาย ชวนไปดู แต่เรายังไม่รู้หรอกว่าเป็นควาย มันจะใหญ่โตมโหฬารแบบนี้ ยังไม่เคยเห็น ไปพากันขึ้นไปสองคน ไปเดินไปทั่ว ตามเต็นท์ต่างๆเขามีพ่อพันธุ์หลายๆตัว แล้วทีนี้ไปเดินไปไปสะดุดเจ้าเงินดี อยู่ข้างๆเวทีด้านซ้าย ที่หันหน้าเวทีออกมา ที่แรกไม่กล้าถามเขา คนมุงเต็มดูเจ้าเงินดี เราก็ไปยืนดูพักหนึ่ง เห็นเออชอบตัวนี้ เห็นลำตัวมันยาว กล้ามเนื้อเยอะอย่างเงี้ย กับบานเขาใหญ่ เห็นแล้วเออชอบ แต่ไม่กล้าพูดตอนนั้นยังไม่เล่นควายใหญ่ควายงามแบบนี้
ยิ่งยงเองเพิ่งเริ่มเลี้ยงควายค่ะ แล้วก็ไม่เคยเห็นควายยักษ์ที่มีขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ ภาพจำจึงติดตาตรึงใจค่ะ ถึงกับนอนไม่หลับเลยนะคะ เห็นลำตัวยาวตัวใหญ่จึงปรึกษาเจ๊จุ๋มที่เป็นเมียค่ะ พากันไปดูถึงปอสมัยฟาร์มจังหวัดอุบลราชธานี
เคยเห็นควายยักษ์ๆแบบนี้ก็เห็นแต่ผ่านยูยูทูบเบอร์ YouTube ช่อง YouTube อย่างเงี้ยศึกษาอย่างเงี้ย แต่ยังไม่เคยเห็นควาย เป็นตัวที่เราไปสัมผัสเองไปเห็นตามงานประกวด ไม่เคยเห็นอย่างนี้ นี่นี่เป็นครั้งแรกที่ไปถูกชะตาเลยครับตอนนี้
ด้วยความที่อยากได้เจ้าเงินดีมากนะคะ ยิ่งยงเนี่ยเวียนไปดูไปจีบถึงสามครั้งค่ะ ครั้งสุดท้ายเจ๊จุ๋มเมียเสี่ยยิ่งยงไปด้วยนะคะ เจ๊จุ๋มเองก็ไม่เคยเห็นควายใหญ่ค่ะ เห็นสามีตัวเองเวียนไปกลับระหว่างร้อยเอ็ดกับอุบลราชธานี จึงตามไปดูให้เห็นกับตานะคะ พอไปเห็นเจ้าเงินดีก็เรียกได้ว่าหนีไม่ออกเลยค่ะ
จากนั้นก็กลับมาบ้านมาพูดให้เมียฟังว่าไปเจอควายตัวหนึ่งสูงใหญ่กล้ามเนื้อเยอะ กับบ้านเขาใหญ่ เมียบอกว่า ไม่มีตังค์ซื้อ เมียยังไม่เห็นยังไม่เห็นควายตัวนี้มาพูดให้ฟังเฉยๆทีนี้ก็ผมก็ตาม ตามเจ้าเงินดีขึ้นไปหาที่ฟาร์มที่ปอสมัยฟาร์มที่อุบล ไปสองครั้ง พี่ไหมเนี่ยก็ก็เลี้ยงควายแบบว่า มีธุรกิจส่วนตัวทำที่กรุงเทพ แกจะเลี้ยงควายแบบมีดูกล้องวงจรสั่งลูกน้องในมือถือ แต่ไปวันนั้นไม่เจอแกหรอกแกอยู่กรุงเทพครับไปสองเที่ยว ไปสองเที่ยว แล้วก็เที่ยวที่สามเนี่ย เออคือชอบแล้วแหละ แต่ตอนแต่ตอนนั้นไปเขายังไม่เปิดขาย กลับมา ไปอีกเที่ยวหนึ่งเที่ยวที่สามทีนี้ ไปเที่ยวที่สามเอา เอาเมียไปด้วย เมียไปในคอก ไปถึงปุ๊บ เมียเล่นกับเขาอย่างเงี้ยแบบแบบเมียยังไม่เคยเห็นควายใหญ่ควายควายตัวแบบมานั่งเล่นรูปแบบเนี้ย เออมันเข้าคนได้เจ๊ชอบทีเนี้ย ชอบเลยเออ ครั้งแรก เล่นกับมันอย่างเงี้ย แล้วไม่หนี ไม่หนี ไม่หนี เล่นไป ทีนี้ เจ๊ก็ขอเบอร์โทร กับลูกน้องคนเลี้ยงควายโทรไปหาพี่ไหมเลยทีนี้ โทรถามคุยราคากันครับ
สองคนนี้ถึงขั้นนอนเฝ้าเล่นอยู่กับเจ้าเงินดีภายในคอกของปอสมัยฟาร์มนะคะ ปอสมัยฟาร์มนี่เขาก็ดูแขกผ่านทางกล้องวงจรปิดค่ะเห็นว่าเจ๊จุ๋มกับเสี่ยยิ่งยงเนี่ยเฝ้าเล่นกับเจ้าเงินดีเป็นที่แน่ใจเลยว่าทั้งคู่อยากได้เจ้าเงินดีไปเลี้ยงดูจริงๆนะคะ จึงยอมแบ่งเจ้าเงินดีมาให้ค่ะต่อรองราคากันสุดท้ายคือสี่ล้านบาททอนหนึ่งบาท
ตอนนั้นแกเปิดไว้ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะอยู่ห้าล้านห้าหรือหกล้านห้านี่แหละครับประมาณนี้คือขอต่อรองกันได้ ในราคาสี่ล้านทอนหนึ่งบาท
ส่งมอบเจ้าเงินดีกันในวันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะในงานประกวดควายที่อำเภอล่องคำจังหวัดกาฬสินธุ์
ไม่รู้ว่า เงินดีมาจากไหนมาจากไหนออกจากไหนเป็นลูกพ่อไหนแม่ไหนแต่แต่รู้คร่าวๆอยู่ว่าเงินดีนี่เป็นลูกพันล้านกับแม่บุญส่ง รู้แค่นี้ครับ
ไล่สายพันธุกรรมจากสายพ่อสายแม่ของเจ้าเงินดีนะคะ พ่อของเจ้าเงินดีคือเจ้าพันล้านค่ะ เจ้าพันล้านนี่เป็นสายของป๋าเงินอุทัยกับแม่เหลืองนะคะ แม่เหลืองนี่ก็เป็นแม่ของดาวซีพีที่โด่งดังค่ะ ส่วนสายแม่ของเจ้าเงินดีคือแม่บุญส่งค่ะพ่อคือเจ้าหนุ่มกำนันโป๊ดกับแม่ควายในฝูงของพี่สาวกำนันโป๊ดค่ะ
พูดถึงเจ้าเงินดีเนี่ย ต้องย้อนถึงตระกูลพ่อตระกูลแม่ก่อนนะ ตระกูลแม่เนี่ยแม่ของเงินดีคือแม่บุญส่ง แม่บุญส่งเนี่ย เป็นลูกของเจ้าหนุ่มกำนันโป๊ด กับแม่บ้านป้าแป๋ว ตอนเกิดมาใหม่ๆเนี่ยแม่บุญส่งเนี่ยเขาเน่าข้างหนึ่ง วินัยน้องชายผมเนี่ย คอกตาสุภาพเลยนะเขาก็เลยซื้อมาและให้หมอวุฒิให้อะไรเนี่ยไปช่วยรักษาและเขาหาย เขาหายแล้วเขาก็วินัยก็เลยขายกลับไปให้กับเสี่ยแบ้ที่หนองฉาง หลังจากนั้นเสี่ยเฮงก็ซื้อมานั่นคือแม่บุญส่งเล่าถึงสายพ่อของเงินดีเนี่ยก็ตอนนั้นตามเหล่าดาวใช่ไหมก็เลยไปซื้อแม่เหลืองแม่ของดาวซีพีมาแล้วก็ผสมกับป๋าเงิน ผสมกับป๋าเงินตั้งท้องแล้ว พอดีทางคุณวิเนี่ยก็สนิทกันนะครับวิของปางแปดริ้วนะ ก็มาขอซื้อหาซื้อแม่ควายก็เลยสมัยก่อนแล้วก็เลย ขายให้ไปแสนหนึ่ง ท้องท้องป๋าเงินไป แล้วพอไปอยู่คุณวิก็คลอดมาเป็นเจ้าพันล้าน นะครับนั่นแหละคือคลอดคลอดเป็นเจ้าพันล้านเจ้าพันล้านออกใหม่ตัวนิดเดียว แต่พอหลังโตใหญ่โตขึ้นมาไอ้โตมาเซเฮงก็เลยไปซื้อเจ้าพันล้านมา เมื่อก่อนเมื่อก่อนชื่ออะไรจำไม่ได้นะแต่ว่าเจ้าฉลามเจ้าฉลาม คุณวิตั้งชื่อเจ้าฉลามแต่พอเสหงซื้อมาปุ๊บเสหงเขามีบริษัทชื่อพันล้านการโยธาไงเขาเลยตั้งชื่อควายตัวนี้ว่าเจ้าพันล้าน นั่นแหละครับพอเจ้าพันล้านก็มีการผสมกับแม่บุญส่งนั้นเมื่อเสหงมีแม่บุญส่งอยู่ก็เป็นเจ้าเงินดีนะครับ
ท่านรองอเนกเตาสุภาพ นักพัฒนาควายอันดับต้นๆของเมืองไทย ให้ข้อมูลว่าเจ้าเงินดีคือควายที่มีลักษณะดีค่ะ เหมาะในการใช้พัฒนากับแม่ควายที่ต้องการความสมส่วน มีลำตัวที่ใหญ่นะคะ แล้วก็ต้องการกล้ามเนื้อค่ะ
ผมเห็นเงินดีครั้งแรกที่งานสกลนครงานชาติที่สกลนคร เงินดี ผมยังซื้อน้ำเชื้อมาเลยนะ ผมเห็นแล้วผมชอบตรงที่ว่า กล้ามเนื้อกระชับดีมาก กล้ามเนื้อคอดีมากคอลำตัวท้ายนี่กล้ามเนื้อดีมากทั้งตัวเลย กระชับดีมากครับและแข้งขาดีเงินดีก็มีความสูงความยาวลึกลำตัวลึกตัวตัวดีมากครับตัวเห็นเห็นครั้งแรกที่งานชาติก็ชอบนะพอตอนหลังก็เห็นยิ่งเห็นพัฒนาการก็ดีข้อข้อขาอะไรดี ชอบกล้ามเนื้อครับว่าวันหนึ่งเราอาจจะใช้ลักษณะที่ดีของเงินดีมาพัฒนาในกลุ่มได้ก็เลยขอซื้อน้ำเชื้อมาอยู่ในถังไว้แล้ว
เสี่ยดำช่างทองฟาร์มจังหวัดมุกดาหารบอกว่าเสียดายนะคะที่ตัดสินใจขายเจ้าเงินดีออกจากฟาร์ม เพราะเจ้าเงินดีมีประวัติพันธุกรรมสายอุทัยธานีที่สืบย้อนได้ชัดเจน เมื่อเจ้าเงินดีโตเต็มควาย เคยส่งคนไปขอแบ่งเจ้าเงินดีกลับมาจากปอสมัยฟาร์มจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ แต่ว่าราคาไม่ตรงกันนะคะ
เงินดีเท่าที่ผมเห็นให้ลูกนะครับ ผมว่าแทนแทนแทนเงินอุทัยได้ครับก็คือ ทั้งเส้นหลังทั้งวงเขา ทั้งท้ายเขาก็โอเคเหมือนเหมือนเงินอุทัยเลยก็คือสามารถใช้งานแทนได้แล้วก็มันเป็นควายที่ขึ้นมาอีกเจนหนึ่งแล้วครับเจนหนึ่งหมายถึงว่ามันก็จะมี step หนึ่ง step สอง step สามแล้วใช่ไหมครับแต่เงินดีคืออาจจะเป็น step บนละ ที่เราสามารถไปพัฒนาได้เลยไม่ต้องเสียเวลาอะไรมากมายแต่ผมก็เลยอยากฝากว่า คนเราอะครับ ดูการที่ดูที่ควายจ่ายลูก และควายแต่ละแม่ผสมกับพ่อเราต้องดูว่าควายเราควรแก้ส่วนไหนเพราะว่าอย่าลืมนะครับว่าผสมควายมาเราต้องรอปีหนึ่ง ปีหนึ่งเต็มๆเลยนะครับว่าออกมาเอ๊ะเราจะจินตนาการมันจะเหมือนที่เราออกแบบจินตนาการไหมว่าจะดีเหมือนที่เราคิดไว้ไหมอย่างเงี้ยใช่ไหมครับแต่ก็คือเงินดีเราไม่ต้องคิดในส่วนนั้นเพราะว่าเราเห็นลูกเขาขึ้นมาแล้วว่าเออลูกออกมาลูกผสมกับแม่ประมาณเนี้ยขึ้นมาประมาณเนี้ยลูกผสมกับแม่ระดับกลางขึ้นมาประมาณเนี้ยแม่ระดับแม่เกรด เอ ขึ้นมาประมาณเนี้ยคือเราสามารถ จินตนาการได้แล้วก็บวกไปเจ็ด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วว่าเออมันน่าจะเหมือนเราจินตนาการ ประประประมาณนี้ครับเพราะว่าเงินดีมันเคยมีครั้งหนึ่งผมให้เสี่ยหน่องไปขอถามซื้อ ก่อนเสี่ยยิ่งจะซื้อนะครับผมให้เสี่ยหน่องไปถามซื้อแล้วผมยังจำได้เสี่ยหน่องไปดูแล้วเขาผูกใต้ต้นมะม่วง ผมก็ยังยืนดูผมก็ยังแบบเอ๊ะควายตัวนี้ น่าจะซื้อเข้าฟาร์มแต่เสียเสี่ยยิ่งก็ขอซื้อก่อนผมแหละ ตอนนั้นผมเสนอไปล้านห้าครับเขาไม่ขาย
บินบรบือ ควายงามฟาร์มดอนมหา มองว่าเจ้าเงินดีคือควายที่เหมาะสำหรับการใช้พัฒนาให้เป็นควายยุคใหม่ค่ะ เพราะเจ้าเงินดีมีครบทุกอย่างนะคะ ทั้งกระดูกโครงสร้างแล้วก็เนื้อหนังค่ะ
โอ้สุดยอดถือว่าสุดยอดเลยเป็นควายที่ ที่เราเคยคิดว่าพ่อพันธุ์ตัวหนึ่งที่เราเคยคัดมา เขาก็ผ่านสนามประกวดได้รางวัลเยอะเหมือนกันก็ ถือว่าเป็นพ่อพันธุ์ที่ ที่น่าพัฒนาตัวหนึ่งเลยล่ะเป็นพ่อพันธุ์ที่ดีตัวหนึ่งเลยคือเกิดจากพ่อแม่ที่ที่ดีนะ แต่คือด้วยตัวเขาพันธุกรรมเขามันก็ดีอยู่แล้วอย่างเงี้ยแล้วมาอยู่กับเสี่ยยงเนี่ยก็ก็ยินดี คือเป็นพ่อควายที่ที่เราอยากผสมด้วยได้อย่างเงี้ยคือเป็นพ่อพันธุ์ที่เราคัดมาแล้วมันมันเกิดมาดีอย่างเงี้ยครับ
ไอรินจากไอรินฟาร์มควายงาม จังหวัดกาฬสินธุ์ก็นำแม่ควายไปผสมจริงกับเงินดีค่ะ เพราะอยากพัฒนาควายสายเลือดบัวขาวที่เป็นสายอีสานแท้นะคะ ให้มีโครงสร้างใหญ่ หวังว่าเงินดีจะเติมเต็มแม่ควายของตัวเองในส่วนของสันหลัง กระดูกโครงสร้าง แล้วก็บั้นท้ายกลมๆของเจ้าเงินดีค่ะ
เจอเงินดีครั้งแรกที่งานยางศิษย์สุราษฎร์ ว่าไอรินเห็นแล้วแบบ โอ้ยควายตัวเนี้ยต้องโดน มันใหญ่อะ ตูดเนื้อเนื้อเนื้อตูดเยอะมาก แล้วก็หลังตรงกระดูกใหญ่เล็บเล็บหนามาก แล้วก็ คอก็ใหญ่ กระดูกใหญ่คอใหญ่ เราก็เลยมองว่าเราอยาก อยากได้ควายสายเนี้ยไปพัฒนาในในในฟาร์มของเรา เราก็เลยรอรอ ลูกบัวขาวที่จะได้อายุละใส่พอได้อายุปั๊บก็ได้ได้โทรไปหาพี่ยงเลยว่า เดี๋ยวเอาลูกสาวของบัวขาวไปใส่ เราเรามองว่าหนึ่งลูกสาวบัวขาวเนี่ยเขาได้ความงามเขางามอยู่แล้ว แต่เขาขาดในเรื่องของกระดูกและโครงสร้าง ก็ลูกบัวขาวนี่เขาสูงประมาณร้อยห้าสิบ ทีเนี้ยเขาจะขาดกระดูกใหญ่กับบั้นท้าย กับ ในเรื่องของโครงสร้างเอาเงินดีมาปรับ ตรงเนี้ยถ้ามันออกมาอย่างที่ไอรินคิดไว้ก็คือใหญ่บวกงาม มันจะเป็นใหญ่ที่ใหญ่แบบอลังการอ่ะมันมันมันมีงามในตัว ใหญ่ในตัว
เจ้าเงินดีมีทายาทรุ่นแรกที่เกิดจากปอสมัยฟาร์มนะคะ เสี่ยยิ่งยงก็ไปตามขอแบ่งกลับมาที่ฟาร์มด้วยค่ะ ตัวนี้มีชื่อว่าน้องเพิ่มพูนนะคะ เพิ่มพูนนี่เป็นควายตัวเมียค่ะ เป็นลูกของเจ้าเงินดีนะคะ ในวันที่ถ่ายทำเนี่ยน้องเพิ่มพูนมีอายุอยู่ ยี่สิบ เดือนค่ะ มีทรงตัวดีมากนะคะ หลังตรง ขายาว กระดูกโครงสร้างใหญ่ มีความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบสาม เซนติเมตรค่ะ
ตัวนี้น้องเพิ่มพูนครับเป็นลูกสาวชุดแรกของเงินดี ตอนเงินดีได้อายุสองปีครึ่งครับ เริ่มทับ เริ่มผสม นี่คือลูกสาวแกเป็นตัวแรกครับ อายุยี่สิบเดือนครับ ยี่สิบเดือน ก็จ่ายลูกว่าเออก็ภูมิใจอยู่ครับเห็นผลงานเงินดีภูมิใจอยู่ ก็จะได้ลำตัวยาวครับ ลำตัวยาว ได้ถ่ายครับถ่ายสวยมากครับ แล้วก็ไหล่กว้างครับจุดเด่นของเงินดีจะให้ลูก จะออกเป็นตัวเหลืองครับตัวเหลืองสวยครับเป็นควายไทยเลยครับ
ในขณะที่ลูกๆชุดที่สองของเจ้าเงินดีที่ยิ่งยงฟาร์มจังหวัดร้อยเอ็ด กำลังทยอยคลอดออกมาก็ปรากฏว่าลูกของเจ้าเงินดีไม่ว่าจะเป็นตัวผู้หรือตัวเมียค่ะมีกระดูกใหญ่มีผิวสีเหลืองทอง
ตัวนี้เป็นลูกสาวเงินดีครับในวัยสองเดือนตัวนี้จะได้ลำตัวยาวครับได้บรรท้ายเหมือนพ่อครับไหล่กว้างลูกเงินดีออกมาจะเป็นตัวเหลืองครับ ตัวเหลืองสวยครับ ตัวนี้เป็นลูกชายเงินดีครับในวัยหนึ่งเดือนครับ จะได้ลำตัวยาวได้ท้ายเหมือนกับตัวที่พี่สาวแกเมื่อกี้นี่ครับลูกเงินดีออกมาจะออกเป็นตัวเหลืองครับเหลืองทุกตัวครับ ไหล่แกจะกว้าง ไหล่กว้างครับ
ปัจจุบันเจ้าเงินดีมีน้ำเชื้อจำหน่ายนะคะ อยู่ที่ชุดละ ห้าพัน บาทจำนวน สิบสอง หลอดค่ะ นี่คือประวัติของเจ้าเงินดี ควายที่มีสายเลือด เหล่าพันธุกรรมชัดเจนทั้งสายพ่อและสายแม่ เป็นต้นสายควายใหญ่ควายงามอีกหนึ่งตัว ที่เราต้องบันทึกไว้ เพราะฉันคือควาย I am buffalo.